โรงเรียนรักษาศีลห้า มีศีลมีสุขมีปรองดอง มีสมานฉันท์มีสามัคคี มีสันติสุข ทุกเช้าวันศุกร์ก่อนเข้าเรียนภาคเช้า คุณครูจะจัดกิจกรรมอบรมคุณธรรมจริยธรรม พร้อมทำสมาธิอย่างง่ายๆ เพื่อขัดเกลาผู้เรียนให้มีจิตใจผ่องใส ละเอียดอ่อนตามหลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนา ศีลห้าคือเครื่องหมายที่ทำให้คนกลายเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ การไม่ฆ่าสัตว์ การไม่ลักทรัพย์ การไม่ผิดประเพณี การไม่พูดปด และการไม่ดื่มสุรา คือศีลทั้งห้าที่พุทธศาสนิกชนควรนำไปประพฤติปฏิบัติให้ครบถ้วน เพราะศีลคือพื้นฐานนำไปสู่คุณธรรมระดับสูงต่อไป ดังคำพระท่านว่า สีเลนะสุคติงยันติ ศีลเป็นเหตุให้ถึงซึ่งสุคติ สีเลนะโภคสัมปทา ศีลเป็นเหตุให้ถึงพร้อมด้วยโภคทรัพย์ สีเลนะนิพพุติงยันติ ศีลเป็นเหตุให้ถึงซึ่งพระนิพพาน ตัสมาสีลังวิโสทะเย เพราะฉะนั้นพึงชำระศีลให้หมดจดเทิน อย่าลืมรักษาศีลห้ากันนะครับ
อ่ะหลับตา
คุณครู หนูจะอ่านหนังสือให้ฟัง เสียงเด็กหญิงเค้กสาวน้อยร้อยโล วิ่งมาหา พร้อมกับบอกว่าหนูอ่านหนังสือได้แล้ว นางกำลังตื่นเต้นกับประสบการณ์ใหม่ๆที่นางได้รับในแต่ละวัน เป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะครับ อย่าเบื่อที่จะตอบคำถามซ้ำซาก
ตออาตา
อย่าเบื่อที่จะรับฟังเรื่องราวต่างๆที่นางเล่า
หออู
เพราะพวกเขากำลังตื่นเต้นกับโลกใบใหม่ ดูสิ
ใบ
น่ารักเชียว
มีตา ใบบัวมีงา
Okay. Yeah.